เปิดภาพตะลึง Plastun-SN สูญเสียครั้งใหญ่ สื่อดังสหรัฐอึ้ง รัสเซียจะผุดอุโมงค์ใต้ดินแทนสะพานไครเมีย และจีนรับเหมาสร้างให้ จากที่สมรภูมิสู้รบในยูเครนช่วงผ่านฤดูหนาวและฤดูอื่นๆ ตลอดกว่า 2 ปีที่กองทัพรัสเซียเปิดฉากรุกเข้ามา สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกเห็นนั่นก็คือ ยุทโธปกรณ์ถูกนำมาใช้อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดารถถัง รถหุ้มเกราะที่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2566 เว็บไซต์ Top War ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลที่สำคัญของอาวุธยานพาหนะรัสเซีย รวมทั้งการเตรียมความพร้อมที่น่าจับตาว่า The Washington Post สื่อมวลชนอเมริกันระบุว่า รัสเซียจะสร้างทางเลือกแทนสะพานไครเมียสำหรับการเชื่อมโยงการคมนาคมกับคาบสมุทรผ่านช่องแคบเคิร์ส โดยนักข่าวชาวอเมริกันอ้างว่า รัสเซียหันไปหาจีนเพื่อขอความช่วยเหลือในการออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินใต้ช่องแคบเคิร์สซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่รู้หลังจากที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนมีการดักจับอีเมลหลายฉบับ รัสเซียต้องการที่จะสร้างอุโมงค์ใต้ดินเพื่อลดความเสี่ยงของผลกระทบเมื่อเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบเคิร์ส CRCC ของจีน บริษัทก่อสร้างทางรถไฟของจีน ให้คำมั่นกับชาวรัสเซียว่าสามารถดำเนินโครงการที่มีความซับซ้อนใดๆ ในระหว่างการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งทางรถไฟและถนนในไครเมีย นอกจากนี้นักข่าวชาวอเมริกันยังระบุว่าบริษัทจีนพร้อมที่จะเป็นผู้รับเหมาทั่วไปของโครงการนี้ โดยตั้งใจที่จะช่วยชาวรัสเซียในการก่อสร้างอุโมงค์แต่ก็กลัวที่จะเปิดเผยการมีส่วนร่วมดังกล่าว และตกลงที่จะดำเนินโครงการอย่างเป็นความลับสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ ธนาคารจีนแห่งหนึ่งพร้อมที่จะดำเนินการจัดหาเงินทุน ภายใต้ข้อตกลงการเก็บค่าผ่านทางผ่านอุโมงค์ในอนาคต กระนั้นทางมอสโกและปักกิ่งก็ยังไม่ได้ให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับแถลงการเหล่านี้ อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันทัพวอยังมีการเปิดเผยถึงภาพโครงไหม้ของรถหุ้มเกราะซึ่งปรากฏทางออนไลน์ โดยผู้สังเกตการณ์ชาวต่างชาติระบุว่าเป็นยานพาหนะหุ้มเกราะแบบตีนตะขาบสำหรับทุกพื้นที่ที่เพิ่งเข้าประจำการกับกองทัพรัสเซียเมื่อเร็วๆนี้ สื่อโซนามิลิต้าระบุว่ามีการบันทึกการสูญเสียยานรบ Plastun-SN ครั้งแรก โดยโมเดลนี้เข้าประจำการเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน Plastun-SN เป็นยานพาหนะตีนตะขาบเบาที่ออกแบบมาเพื่อใช้เป็นรถขนส่งบุคลากรติดอาวุธในภูมิภาคที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เข้าถึงยากซึ่งมีอุปกรณ์หนักใช้งานยาก ทั้งนี้ผู้ผลิตได้มีการชี้ไปที่การผลิตในระดับสูง ชิ้นส่วนเกือบ 90% ผลิตโดยอุตสาหกรรมของรัสเซีย รวมถึงเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร 160 แรงม้า จากออสโตวาสโดยความสามารถในการขนส่งทหารราบ 8 นาย Plastun-SN มีคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติการในสภาวะที่ยากลำบากของแนวรบยูเครน ซึ่งจำเป็นต้องมีความคล่องตัวสูง ที่นี่รถทุกประเภทอาจจมอยู่ในโคลนหรือเคลื่อนที่ลำบากในเส้นทาง ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นถนนชนบท เดิมที Plastun ได้รับการพัฒนาให้เป็นยานพาหนะพลเรือนที่มีความสามารถสะเทินน้ำสะเทินบก ผลิตภัณฑ์นี้กระตุ้นความสนใจจากกระทรวงกลาโหม ซึ่งได้สั่งให้พัฒนาเวอร์ชันทหารสำหรับใช้ในงานกองกำลังภาคพื้นดิน ในปีนี้มีการเปิดตัวรุ่น SN วัตถุประสงค์พิเศษ การดัดแปลงได้รับตัวถังเสริมแรงที่สามารถทนต่อกระสุนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 9x19 มิลลิเมตรถึง 7.62x93 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอเวอร์ชันอื่นๆ เช่น รุ่นยิงสนับสนุนที่ติดตั้งปืนครกขนาด 82 มิลลิเมตร แต่จุดอ่อนประการหนึ่งของ Plastun-SN คือการขาดการป้องกันส่วนบนสำหรับช่องกองทหาร ซึ่งถูกคลุมด้วยผ้าใบกันน้ำ นี่เป็นรายละเอียดที่สำคัญ เนื่องจากหนึ่งในภัยคุกคามหลักคือโดรนช็อตและกระสุนที่ปลิวว่อน เช่นเดียวกับปืนใหญ่ที่แพร่หลาย แม้ว่ารถจะมีความสามารถแบบออฟโรด แต่เกราะที่ไม่เพียงพอก็ไม่สนับสนุนให้ Plastun ทำงานในระยะไกลใกล้กับด่านหน้า